วันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ข้าพเจ้าบุญดีโชคดีก็ได้มีโอกาสนำเสนอ พระครับผมที่ให้สัญญาไว้ครับผมวันนี้ มานำเสนอพระรอด กุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนครับผมนะ มีทั้งหมดสามองค์ครับผมนะ คือสององค์ สององค์ขวาสององค์ซ้ายครับผมนะแล้วตรงกลางเป็นพระกรุที่ถึงยุคกับผมนะ องค์ขวามือสุดอะองค์ที่ไม่มีกุกับผมนะเป็นพระไม่ถึงยุคกับผมตรงนี้ความเห็นข้าพเจ้าครับผมส่วนตัวข้าพเจ้าตรงนี้ ครับผมนะ คือพระรอดเนี่ยครับผมนะคือสร้างพัน สามร้อยกว่าปี พันกว่าปีเนี่ย ครับผมนะ พระเจ้าจามเทวีครับผมนะประวัติเนี่ยท่านได้ทรงสร้าง ดำริให้สร้างพระฤาษีเป็นผู้จัดสร้างตรงนี้กับผมนะ หลายๆพระองค์ตรงนี้กับผม ข้าพเจ้าก็ได้นำเสนอตรงนี้กับผมนะ เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันร่วมแบ่งปันความรู้กันผมตรงนี้ กับผมนะคือ เวลานับพันกว่าปีกับผมตรงนี้เราก็ คือเราเกิดไม่ทันกับตรงนี้เราก็ มา ให้ท่านทุกๆท่าน เพื่อนๆพี่น้องๆกับผมผู้มีความรู้ได้แบ่งปันความรู้ตรงนี้กับผมนะ คือสังเกตพุทธลักษณะท่านกับผมนะจะเป็นฐานพระท่านน่ะ ที่มีกันเนี่ย คือ พระนี้เป็นเนื้อดินกับผมนะเนื้อดินตรงนี้กับผมนี่มีคราบกุ ชัดเจนกับผมตรงนี้สององค์นี้กับผมนะ เนี่ย เราก็พิจารณาดูตรงนี้กับผมนะ คือเป็นพระแท้พระเก๊ขอท่านพิจารณาดู ครับผมตรงนี้ครับผมนะ เดี๋ยวดูด้านหลังครับผม ด้านหลังเห็นชัดเจนเลยผมนะ ที่ข้าพเจ้าบอกตรงนี้ นะ คือเห็นชัดเจนมากตรงนี้ครับผมนะ คือข้าพเจ้าก็ความรู้ว่ามีเพียงเล็กน้อยครับผมตรงนี้ แต่ก็นำเสนอพระแท้ครับผมนะครับผมให้ท่านชมตรงนี้ครับผมนะเนี่ยพระพันกว่าปี พุทธลักษณะที่เขาขายกันนะทำไม หน้าตา คือ คือมันไม่ใช่อ่ะผมนะข้าพเจ้ามันไม่ใช่ตรงนี้ ก็ผมนะเออเป็นเนื้อดินเนี่ย เนี่ยดูข้างหลังชัดเจนมากครับผมตรงนี้ มีรอยนิ้วมือผมนะรอยเหี่ยวย่นรอยย่นของพระเนี่ย ตามกาลเวลาผมนะ ตามกาลเวลาพันกว่าปีเนื้อจะย่น จะหดตัวผมนะ คือถ้าธรรมชาติแล้วทำไม่ได้ทำยากครับผมนะ เดี๋ยวดูหน้าอีกทีครับผมตรงนี้ เนี่ยของผมตรงนี้ครับผมนะ องค์หนึ่งตรงกลางมีรอยกระหนกเห็นชัดเจนอีกองค์ไม่มีกระหนกเพราะว่าเป็นพระบรรจุกุว่าบำลากระดกจะหายโดยธรรมชาติเองครับผมนะทับถมกันมานานครับผมตรงนี้ นะ ก็อันนี้ก็เป็นมรดกตกทอดมาตรงนี้ครับผมนะ คือเซียนพระคนรู้คนเซียนพระที่ขายพระเนี่ยก็ราคา หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านตรงนี้ ขอให้ท่านพิจารณาให้ดีครับผมตรงนี้ ถ้าเหรียญก็อันยังดูขาดกันนะผมนะแต่พระเนื้อดินเนื้อผงเนี่ยมีปัญหากันมากมายผมตรงนี้ ร้อยคนก็ร้อยความเห็นตรงนี้ ท่านเห็นไหมรอยฐานพระตรงนี้ครับผมนะ